ตอน มนุษย์ต่างดาวเด็ก
ในคืนนั้นขณะที่จานบินไร้นักบินควบคุมยานชื่อเตโต้ได้บันทึกภาพดาวดวงสุดท้ายดวงหนึ่งซึ่งเป็นดาวน้ำแข็งที่มีชื่อว่าดาวพระเคราะห์ราเชสตา ดาวราเชสตานี้ ทำให้ชีวิตของเด็กๆทั้งสามคนที่ยังอาศัยอยู่ในโลกใบนี้มีความเปลี่ยนแปลงไป
สัตรุตื่นได้แล้วนะจ๊ะ
นี่คือภาพของสิ่งประหลาดนั้นนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นดาวพระเคราะห์ที่มารวมตัวกันอย่างมากมายนะครับ ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ที่จานดาวเทียมได้บันทึกภาพเอาไว้ ดาวพระเคราะห์ดวงนี้ เรียกกันว่าเป็นดาวราเชสตานะครับ
สัตรุ
อ่า อ่า แม่เรียกผมมีอะไรฮะ
สัตรุ สิ่งที่แม่จะพูดต่อไปนี้ลูกต้องฟังให้ดีนะ ดาวพระเคราะห์ราเซสตา
ดาวพระเคราะห์ลาเซสตาเหรอฮะ
มันเริ่มรวมตัวอีกเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
หลังจากที่ดาวลาเชสเตอร์ดับลงไปนะครับ
อืม
สิ่งมีชีวิตที่มาเกิดใหม่
แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับหัวหน้าบนพื้นโลก เหมือนกับได้รับสัญญาณประหลาดติดต่อมาทางเรานะครับ
แล้วทำไมยังไม่ได้พูดออกมา
บันทึกนะคะไม่มีบันทึกกับสิ่งที่ยังคิดว่ายังหลงเหลืออยู่นะคะ
ไม่มีบันทึกเหลือเลยเหรอเนี่ย
ครับแต่ว่ามีแค่ช่วงสั้นๆนะครับคือเป็นช่วงที่สั้นมากเลยทีเดียวครับสั้นจู้เลยครับ
สั้นๆเนี่ย
ฮะเป็นปฏิกิริยาของสิ่งประหลาดครับ
แต่แต่ไม่มีข้อมูลใช่ไหมฮะ
ครับ
เออนี่ฟังนะฟังนะฟังนะถ้ามีปฏิกิริยาสั้นๆรีบรายงานด่วน
รีบๆทำการบ้านแล้วก็ไปเล่นกันดีกว่าแล้วเข้า โอ้เรียงความหัวข้ออะไรก็ไม่รู้
อนาคตของฉันไง
ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้กำหนดอนาคตตัวเองเลยด้วย
ฮ่า ทัสุนี่ใช้ไม่ได้เลย
เออคือฉัน
รู้แล้วว่าเกิดอะไร นายชอบมิกี่ห้องสามใช่ไหม
อืม ผมชื่อโคบายาชิอยู่ห้องหนึ่ง
ส่วนผมเป็นมนุษย์ต่างดาวลาเซสตา
อ๋อเหรอ นายนี่เป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวไหนอะมัวแต่พูดเล่นเดี๋ยวก็ไม่เสร็จกันพอดีอะรีบๆทำเข้าเถอะนะเร็วดิ
นี่นาย เราเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆนะ เชื่อสิ ผมจะโกหกไปทำไมเรา
<laughs> เดี๋ยวไปไว้ที่หน้าต่างกันดีกว่า
อืมแล้วก็ไปซื้อขนมคาราเมลที่ลาวาคาเบะด้วยนะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะนี่ทัตสุมิโนชิ ผมจะ พิสูจน์ให้พวกคุณได้รู้ความจริง นี่ไง
ฮะ ฮะ
เฮ้ยเครื่องส่งสัญญาณมาอีกแล้วนั่นไงดูดิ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 
อะไรเหรอฮะ ไหน
ฮะ
ฮะ
หายไปแล้ว
เฮ้ย
พ่อครับ
หืม
ถ้าผมเกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเพราะว่า ผมควรจะทำยังไงต่อไปดีแล้วจะมีใครที่รู้หรือเปล่าครับ
อืม ถ้ารู้ว่าคงกลัวมั้ง
กลัวฮะ
ใช่จ้ะ ถ้าอยู่ๆรู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ย คงจะเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลย บอกใครก็ไม่ได้คงมีแต่คนกลัวนะ แล้วก็ คงจะเหงามากเลย
เหงาเหรอครับ
ทัสุ
มิโนชินั่นเองเหรอ
ไปกันเถอะ
อืม
ทัตสุมิโนชิ
น่าซาโตรุไปบอกเธอหน้าไม่เป็นไรหรอกหน้า
โอ้ยเออไปบอกเถอะหน้าไปเถอะ
ไปบอก เอางั้นเหรอ
เออไปเถอะหน้าเร็วดิ
จะดีเหรอ
ไม่ต้องห่วงแล้วหน้ารับรองได้เลย
ใช่ไปเลยไปเลย
ไปไปไป
กลัวอยู่ได้ ไม่เป็นไรแล้วครับคุณป้าผมจะไม่บอกใครเรื่องมนุษย์ต่างดาวราเซต้านะครับ มิโนชิฉันบอกเรียบร้อยแล้ว
ในอดีตนั้น ซึ่งเป็นเวลาที่ล่วงเลยมานานมากแล้ว ยังมีดาวพระเคราะห์ราเซสตาที่กำลังกลายเป็นน้ำแข็งมนุษย์ต่างดาวราเซสตา จึงต้องทิ้งดวงดาวนั้นมาจากนั้นพวกเราจึงต้องออกค้นหาดาวดวงใหม่เพื่อเป็นบ้านเกิดของเราแต่ตอนนี้เราได้จากดวงดาวนั้นมาแล้วและเราได้ให้สัญญาไว้อีกสองข้อ
แต่นายก็เหมือนคนทั่วไปนี่
อืม ถ้าหากว่าพวกเราย้ายไปดาวดวงไหนเราก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์นั้นไปในที่สุดเลย
สัญญาสองข้อที่นายว่า มีอะไรบ้างบอกได้มา
ข้อแรกถ้าน้ำแข็งที่เป็นดาวบ้านเกิดของเราเกิดละลายเมื่อไหร่ มนุษย์ต่างดาวอย่างพวกฉันก็ต้องถูกเรียกตัวกลับไปยังดาวราเซสตาอีกครั้งหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งถ้าดาวพระเคราะห์ราเซสตาล่มสลายไปแล้วมนุษย์ต่างดาวที่มีอายุครบห้าปีก็จะเริ่มกลายร่างเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนเดิม แล้วก็จะแวะเวียนมาพบกันใหม่ในที่ที่ได้สัญญากันไว้ ต่อจากนั้น ก็จะหาดาวดวงใหม่เป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งพวกเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหาเจอเมื่อไหร่ เราต้องพยายามให้ถึงที่สุดเลย
งั้นก็ใกล้เวลาแล้วดิ
อืม ในหนึ่งปีของดาวพระเคราะห์ ก็คือสิบปีของโลกมนุษย์
ถ้างั้นนายก็ต้องกลับไปดาวลาเซสตาแล้วเหรอ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
แล้วนายจะทำไงต่อไปอ่ะ
ฉันก็ยังไม่รู้เลย
ซาโตรุ นายก็เป็นคนบนโลกนี้เหมือนกันน่ะ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องเล่าเรื่องต่างๆของโลกให้พวกเราฟังบ้างดิ
ในภาพนี้นะต้องใช่พีระมิดแน่ๆเลยล่ะ
ทาซึนี่มันสฟิงค์นี่นา นี่ซาโตรุ เฮ้ย
สัญญาณเตือนที่อีกแล้ว
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
นั่นไงดูดิ
นายต้องบอกมาก่อนตอนที่จะแปลงร่าง
ฮะโทษที พวกนายอย่าตกใจไปเลย
เอาบอกบอกมาก่อนนี่จะจะไม่จะไม่กลัวแล้ว
ใช่ ตรงนี้ก็คือ
นั่นไงเล่าดูดูนั่นสิสัญญาณยังเตือนอยู่เลยอ่ะ สัญญาณมันหายไปแล้วอ่ะ
จริงด้วยสิ
จริงด้วย
แล้วตรงนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีอะไรเหรอ
มีคนตามฉันมา จริงเหรอ
นายรู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าฉันกลายร่างเป็นมนุษย์ต่างดาวต้องหาวิธีหลบก่อนแล้วล่ะเร็วเข้าเหอะ
เร็วเข้าดิเร็ว
ไปเร็ว
รีบไป
เอาล่ะเราจะบุกขึ้นไปกันเลยนะ ไปได้
นี่มันหนังสือการ์ตูนเล่มใหม่นี่
หวัดดีหวัดดี เฮ้ย
เอ๊ะ ทำไมไม่เดินต่อเล่า
นายต้องเดินต่ออีกตาหนึ่งนะได้เลยเป็นสมาชิกชมรม
ก็เมื่อกี้มันยังมีสัญญาณอยู่เลยนี่นา
ขอโทษนะทำให้พวกเธอตกใจอ่ะคือมันเกิดการผิดพลาดบางอย่างขึ้นนะนะ
นี่ขอย้ำนะเมื่อกี้สัญญาณยังมีจริงๆนะอ้าว
ไปเถอะ
อาสกะกลับเถอะ
สัญญาณของเมื่อคืนวานเนี่ยชัดเจนมากเลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเมืองนี้ต้องมีมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลย ฟังเพื่อนบ้างไหมเนี่ย
เออเออเออฟังอยู่สิแล้วไงต่อฮะ
นี่ฉันไม่ได้บ้านะแล้วยังไม่แก่เลอะเลือนด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่น่าพลาด
ซาโตรุพีระมิดคงจะไม่เกี่ยวข้องกันหรอกเพราะว่าสถานที่ในเมืองนี้ก็ยังเป็นเมืองที่มีชื่อในโลก
อืมถ้าพบพวกเขาแล้วจะเล่าให้ฟังนะฉันไม่ลืมหรอก
ทัตสึชุดเขาคงดูแปลกอะเนาะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะถึงแม้ว่าซาโตรุจะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาวราเซสตาในทันใดก็ไม่มีใครสงสัยแน่นอนเข้าใจไหมล่ะไม่ต้องห่วง เออเออ
เขาเห็นเราอะ เฮ้ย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  เฮ้ย
มีใครตามมา
ไม่มีอ่ะ จริงๆด้วยสิชุดนี้มันสะดุดตาเกินไปนะอืม
ฉันคิดคิดออกแล้วถ้าศัตรูไม่สะดุดตาก็หมดเรื่องใช่ไหม
อืม
แฟชั่นใหม่นะเด็ก
แท้สุฉันว่ามันสะดุดตายิ่งกว่าเก่าอีกอะ
ก็ดีแล้วมันเป็นแผนลวงของเราอ่ะ เอาเสื้อมาจากไหนหรอ
อ๋อฉันเอาเสื้อเก่าๆของแม่ที่อยู่ในลังอ่ะ
แล้วหมวกอ่ะ
ของพี่สาว
โธ่ไม่ลงทุนเลยนะเพื่อน
แล้วทัศอะ
อ๋อก็เป็นของพ่อที่ใช้ตอนตีกอล์ฟอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ได้เลย
เธอจะทำอะไร
คืนนี้ ผมจะออกเดินทาง
จะออกไปหาดาวดวงใหม่ ใช่ไหม
ทัตสึ เราอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ได้เลย
คุณแม่ครับ
หืม ดื่มนมก่อนจ้ะยังอุ่นๆอยู่เลยนะ อืมพันเอาไว้หน่อยดีไหม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกนะ
ซาโตรุ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ตามแม่ก็ภูมิใจที่สุดเลยจ้ะ ทำอะไรอยู่ไม่รู้
เขาจะตายอยู่แล้ว
โธ่ อืมนั่นดิ
เฮ้ย
คุณพี่คะ ช่วยคุ้มครองลูกของเราด้วยนะคะ เขายังเด็กมากเหลือเกินยังเป็นร่างที่ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ อ้าว เอาละที่นี่ปลอดภัยกลางคืนไม่ค่อยมีคนเราไปกันเร็วๆ
ไปไปไป เห็นดวงดาวได้ชัดซะด้วย
เมื่อเปลี่ยนเป็นมนุษย์ดาราเชสตาแล้วเราก็ต้องรีบออกเดินทางแบบนี้ชูวับชูวับ ชูวับ ไปเลย
ทาสุ มิโนชิ ขอบใจมากนะไม่ต้องคิดมากแล้วนะทำใจดีๆไว้
อืมใช่คิดมากทำไม
อืม
โอ้ย อืม จับมือหน่อย อืมเราต้องปึ๊กปากกันเลยสีปึ๊ก
จับด้วย อืมใช่
มาด้วยกัน
โชคดีนะเพื่อน
อืม
พวกนายอย่าลืมฉันนะ
เราไม่มีวันลืมอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้ ซาโตรุเหรอ
รู้
โอ้ ทำไมร่างใหญ่แบบนี้ว้าว
ตัวเบ้อเร่อเลย
มนุษย์ต่างดาว ซาโตรุ
เฮ้ย นี่มัน earthquake อีกแล้วแล้ววันนี้ฮะ
อ้าว
นากายิมะพูดนะมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวละทางด้านโรงไฟฟ้า
อีเกิลออกเดินทางไปแล้ว
ฮะ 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 โอ้ โอ้ ซาโตรุ
ไปกับทามิโนชิ
นายจะไปไหนอะ
มา
ทุกลำลงมือโจมตี
รับทราบ
รับทราบ
หัวหน้าทุกคน ยิงไม่ได้ครับ มันกำลังตกใจกลัวอยู่
อะไรกันเพิ่งตื่นหรือไงเนี่ยฮะ
หัวหน้าลองดูให้ดีสิมนุษย์ต่างดาวนั่นน่ะมันตั้งใจทำลายโรงไฟฟ้านะ มันเห็นอีโก้มันแค่ตกใจกลัวแค่นั้นเองหัวหน้า
ทุกลำ บินสูงขึ้นไปรอดูท่าทีของมันซะก่อน
อย่ายิงโซโตรุ
อย่ายิงซาโตรุหัวหน้าคะเด็กสองคนนั่น
เขาแค่จะกลับดาวของเขา
เขาแค่จะกลับดาวของเขามีเด็กสองคนอยู่ใกล้กับศูนย์วิจัยค่ะหัวหน้า
เตรียมเลเซอร์ให้พร้อม
หัวหน้าสวย
เด็กๆอาจเป็นอันตรายได้โจมตีด้านหน้าให้มนุษย์ต่างดาวถอยไป
เฮ้ย
บ้าเอ้ยมาอยู่ทางนี้ อันนั้นเป็นไฟฟ้าแรงสูง
ซาโตรุอย่าไปทางโน้น
อุลตร้าแมนไดน่า
อุลตร้าแมน
โอ้โห
ไดนา ถ้าอุลตร้าแมนไดนาปรากฏร่างขึ้นมา ก็จะไม่มี ทัตสุ มิโนชิ หรือคุณแม่ และคนอื่นๆไดนาคุณเจอดาวดวงใหม่แล้วใช่ไหม แล้วจะเป็นมิตรกับเพื่อนใหม่ได้หรือเปล่า ผมกลัว ผมกลัว แล้วผมจะเป็นยังไงต่อไป
ซาโตรุ
อนาคตของเธอ ยังไม่มีใครรู้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอ ต้องเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นเอง
ใช่แล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหน หรือเวลาใด อนาคตของเธอ เธอจะต้องสร้างด้วยมือของเธอเอง
ได้นะ
ออกเดินทางเถอะ เดินฟ้า
อ่า อื
ว้าว โอ้โอ้โหโอ้โหบินแล้ว บินขึ้นไปเลย
บินขึ้นไปบินขึ้นไปเลยบินขึ้นไปเลย
บินขึ้นไป บินไปเลย เอาเลยซาโตรุ
ไปสิบินไปเลยบินเลยบินเลยสิบินเลยบินไปเลย
สิไป ไปเลย ไป
ไปแล้ว
เฮ้ย ดีดี
ไปแล้ว
โชคดีนะซาโตรุโชคดีนะ
เขาจากไปแล้ว
อืม เขาไปแล้ว
เขาจะไปหาดาวดวงใหม่เจอไหมน่า
อืม ฉันรู้แล้ว อนาคตของฉันนะจะเป็นนักบินอวกาศและฉันก็จะบินไปเจอกับซาโตรุให้ได้
ฉันก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ จะสร้างจานบินให้เราสองคนนะแล้วจากนั้นก็จะตามหาซาโตรุกัน
เราจะต้องหาเขาให้เจอด้วยนะ
อืม
ซาโตรุ
ซาโตรุ
รอเราด้ว
รอเราด้วยนะ
ย
ที่ดาวเอริสมีการเคลื่อนไหวแล้วค่ะ น่าจะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้ว
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรอมนุษย์ต่างดาวอีกตัวหนึ่งอยู่นะ
ありがとう。
สัตว์ประหลาดได้เข้ามาบุกฐานทัพ ที พี ซี โดยไม่รู้สาเหตุ ตัวมันมีพลังของความร้อนอย่างมหาศาล มันจะใช้โซโดมหรือไม่ โปรดติดตามอุลตร้าแมนตอนต่อไป ในชื่อว่าสัตว์ประหลาดพลังความร้อนอุณหภูมิ สามพัน องศา